นี่ครับควันก็ยังออกมานิดๆหนึ่งครับเยอะมาก พอดี ฝากทุกคนติดตามพวกผมด้วยนะครับ มานี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดู ALPHARD สองศูนย์ นะครับ ก็ คันนี้ก็ทำชุดใหญ่ไปนะครับตั้งแต่น้ำมันเครื่อง ฝาครอบวาล์ว พวกซีลฝาบนนะครับเพราะว่ามีการรั่วซึมแล้วก็ทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับคันนี้ก็ ชุดใหญ่ ตั้งแต่ช่วงดงช่วงล่าง เหล็กยอยบูทคานหลังอะไรก็ทำหมดเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล็กนี่เองครับกับ การเล็กเพื่อการล้างห้องเผาไหม้นี่เองครับข้างในเครื่องนะครับที่สกปรกอะไรก็ ล้าง แหวนร่องลูกสูบอะไรก็จะได้ออกหมดจดไปเลยนะครับกับน้ำยา ของญี่ปุ่นนะครับก็เป็นวากุเล็กนะครับที่ผมเคยทำกับวิวไฟหรือว่า ALPHARD หรือว่า Lexus ก็ตามแต่ก็ ก็คือน้ำยาตัวนี้นะครับคือ ถ้ามีการใช้งานเยอะเบิ้ลออกมาก็จะมีควันออกเยอะนะครับ ก็น้ำยาตัวนี้ก็ช่วยได้ในเรื่องการล้างห้อง เผาไหม้ก็คือล้างพวกแหวนร่องลูกสูบเครื่องนี่เองนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำเล็กอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมก็กำลังทำอยู่นะเพราะว่าทำอยู่ด้านนอกนะครับผมก็มานั่งอยู่ด้านใน นะครับผมเพราะว่ามันร้อน <laughs> เอาตรงๆเลยเพราะมันร้อนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับก็คือคันนี้ทุกคนดูนะวิ่งมาสองแสน เนี่ยสองแสนเลยนะครับทุกคน ก็ผมจะมาพูดว่าวิ่งมาเยอะก็ถึงระยะเวลาเราก็ควรต้องดูแลรักษานะครับ คันนี้ก็ทำชุดชุดใหญ่เลยนะครับ ตั้งแต่การถอดเพลา balance อะไรมาดูนะครับ ว่าเพลา balance มีการแตกไหมมีการร้าวกระจายอะไรไหมแล้วก็ ถ้ายังดีอยู่ ดีอยู่เราก็ ประกอบขึ้นใหม่แต่ข้อเราไม่ดีเราก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็เปิดอ่างน้ำมันเครื่องอ่างน้ำมันเกียร์ก็ล้างระบบน้ำมันเกียร์อะไร หมดเลยทุกอย่างคันนี้ก็ทำทุกอย่างครับก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือคือ ก็คือ การเล็กนี่เองนะครับทุกคนก็คือล้างห้องเผาไหม้หรือว่าล้างแหวนร่องลูกสูบนี่เองนะครับ ก็คือ เหลือล้างแหวนห้องลูกสูบเสร็จก็จบแล้วเราก็ วิ่งดูเทสดูแล้วก็ เช็คขึ้นห้องให้เช็คดูอีกรอบนึงแล้วก็เราก็ส่งรถให้ลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ทำการล้างส่งล้างส่งร้านล้างล้างรถแล้วก็เราก็ส่งให้ลูกค้านะครับเราก็ ตรวจสอบให้ดีก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับอย่าประมาทนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเนี่ยครับ ALPHARD สองศูนย์ นะครับก็คือวิ่งมาเยอะวิ่งมา สองแสน แล้ว สองแสน แล้วเราก็ควรดูแลรักษาแบบว่าเต็มระบบนะครับตั้งแต่ช่วงลงช่วงล่างไล่ขึ้นมาใหม่หมดเลยครับ ว่ารถเขาก็วิ่งมาเยอะแล้วควรดูแลรักษานะครับ อย่างที่ผมบอกว่า น้ำมันเกียร์ก็ดูควรดูแลระยะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น โลนะเพราะว่าเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับควรดูแลดีหน่อยหรือว่าละเอียดหน่อยนะครับการดูแลรักษาให้ดีหน่อยนะครับ ถ้าเป็น เอ ที เอฟ ก็ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น นะครับน้ำมันเครื่องก็หมื่นโลนะครับ standard เลยนะครับ คันนี้วิ่งมาเยอะเราก็จับทำใหม่ทุกอย่างเลยลูกค้าให้ บอกว่าให้ดีที่สุดเราก็จัดให้ชุดใหญ่เลยครับทำทุกอย่างแล้วก็เหลือเล็กอย่างเดียวครับตอนนี้ผมก็กำลังเล็กอยู่ครับ เล็กช่วยในเรื่องอะไรบ้างก็เล็กช่วยได้หลายอย่างนะครับเรื่อง ทำให้แหวนร่องลูกสูบเราสะอาดเราไม่สามารถเข้าไปดูได้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราก็เลยต้องมาทำแบบนี้ครับเพราะว่า ตัวนี้เป็นน้ำยาที่สามารถเข้าไปทำละลายในระบบ ห้องเผาไหม้ได้นะครับก็ไม่มีผลเสียใดครับก็คือสามารถเข้าไปทำข้างในเครื่องได้นะครับไม่ทำให้เครื่องเราเป็นอะไรนะครับ ก็คือน้ำยาที่เขาทำมา เกี่ยวกับการล้างระบบห้องเผาไหม้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือน้ำยาตัว วาโกะเล็กนี่เองคือวาโกะเล็กนี่เองนะครับคือเขาทำมาโดยเฉพาะเลยนะครับทุกคน เพื่อสำหรับการดูแลห้องเผาไหม้โดยตรงนะครับเพื่อการล้างระบบห้องเผาไหม้นะครับก็คือรถมีการใช้งานมาเยอะเราควรฟิตเครื่องใหม่คล้ายๆเราฟิตเครื่องใหม่ อย่างเงี้ยครับแต่เรา ก็แต่เราใช้น้ำยาตัวนี้เพื่อเอาไปทำละลายแทนเราไม่ได้เอามารื้อเครื่อง คล้ายๆกันก็คล้ายๆกันนะบางทีเรารื้อมาก็สกปรกแล้วก็เอาไปทำความสะอาดอะไรประมาณนี้แต่นี่เราไม่ต้องรื้อ เราใช้เล็กแล้วก็ดู ดูเอาให้ให้ให้หยดคล้ายๆหยดน้ำเกลือเอานะแล้วก็ไม่ต้องหยดแรงมากหยดแรงมากจะทำให้เครื่องสะดุดได้นะครับเครื่องอาจ หยุดพักก่อนอย่าอาจหยุดได้นะครับก็คือว่าอาจเข้าเยอะไปนะครับ เราต้องเข้าพอดีหยดผมคล้ายๆหยดน้ำเกลือครับหยดทีละนิดไปเรื่อยๆครับก็ใส่ตามซีซีรถนะครับอย่างเช่นเครื่อง สองพันสี่ร้อย เราก็ใส่ที่สองร้อยยี่ สองร้อยสี่ สองร้อยสี่สิบอะไรประมาณนี้เครื่องพัน พันสาม พันสอง เราก็ใส่ที่พันสอง หนึ่งร้อยอะไรเงี้ยร้อยสอง ร้อยสามนะครับ ก็คือน้ำยาตัวนี้ก็จะเข้าไปทำละลายล้างระบบห้อง เผาไหม้นี่เองนะครับก็ อ่าอ่าถ้าเราทำเสร็จปุ๊บ จะรู้ได้ไงว่ารถเราสะอาดหรือไม่สะอาดนะครับก็คือว่าเราก็จะเราจะเบิ้ล รถดูนะครับถ้าออกควันออกมาเยอะแปลว่า มีการ แบบว่ายังไงเผาผลาญเยอะคือสิ่งสกปรกเยอะเราก็ต้องเบิ้ลออกนะครับถ้ามันออกมาเยอะแปลว่าควันออกมาเยอะแปลว่า คือรถคันนั้นก็มีมีการใช้งานมาเยอะหรือคือหรือว่า มีการใช้งานเยอะคือว่าแบบว่า หรือว่าใช้งานเขาหนักนะครับก็คือว่า สกปรกมากนะครับเลยควันก็ออกมาเยอะนะครับก็คือน้ำยาตัวนี้ช่วยได้นะครับถ้าออกมาไม่ค่อยเยอะก็คือว่ารถรถคุณข้อดีนะครับก็ เครื่องอะไรยังดีอยู่ข้างในก็ยัง ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ การใช้งานด้วยนะครับการใช้งานเยอะก็ควรดูแลรักษาหน่อยนะครับกับการเล็กนะครับคือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับล้างระบบแหวนร่องลูกสูบเองนะครับ คือเราใช้งานเยอะเราก็ควรดูเขาดูแลเขาสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็น เป็นสิ่งที่ดีต่อรถเราแล้วก็การดูแลรักษารถเรานะเพื่อเผื่อรถเราจะได้อยู่กับเราด้วยได้นานนะครับคือว่าวิ่งอะไรก็ ไม่ค่อยสะดุดอะไรนะครับ เล็กเสร็จปุ๊บช่วยได้เยอะนะครับเรื่องการประหยัดน้ำน้ำมันก็ช่วยนะครับการประหยัดน้ำมันก็ช่วยแล้วก็พวกรอบอะไรก็อาจทำให้รอบนิ่งขึ้นนะครับพวกรอบอะไรที่อาจต่ำก็ทำให้อยู่ระดับที่คงที่มาตรฐานของเขาเลยนะครับ ก็ช่วยได้หลายอย่างนะครับกับการล้างระบบห้องเผาไหม้นี่เองครับก็คือว่าหรือว่าแหวนร่องลูกสูบนี่เองนะครับ ก็ครั้งนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ล้างระบบ ข้างในหัวเทียนก็คือข้างในกระบอกหัวเทียนเองก็ก็ก็มีน้ำยาสเปรย์ล้าง ล้างลิ้นผีเสื้อที่ของร้านเราก็เอามาจากญี่ปุ่นแบบว่าไม่ต้องถอดนะครับก็เอามาล้างแหวะหัวเทียนไปแล้วนะครับก็ ขณะตอนที่เราล้างแค่หัวเทียนก็ควันก็ออกมาเยอะมากเลยครับคือฉีดน้ำยาเข้าไปในกระบอกสูบเสร็จปุ๊บ เราก็ประกอบหัวเทียนแล้วก็เป่าให้ข้างในหัวเทียนให้สะอาดแล้วก็ดูดออกนะครับ เราก็ ใส่หัวเทียนประกอบก็คืนแล้วก็ตั้งปอนด้วยมาตรฐานแล้วก็เราก็ ติดเครื่องก็ควันออกมาเยอะมากก็คือว่าสิ่งสกปรกนี่เองครับคือเข้าเข้าเข้ามาที่เข้าไปติดในแหวนร่อง ลูกสูบแล้วก็หัวเทียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกมานะน้ำยาตัวนู้นเดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูแต่ผมก็เคยทำไว้กับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วครับคือการล้างระบบห้องการล้างระบบปีกปีกปีกผีเสื้อนะครับคือแบบว่าไม่ต้องถอดนะเดี๋ยวนี้น้ำยา เขามีน้ำยาแบบว่าไม่ต้องถอดนะเพราะว่าบางทีถอดมาจะทำให้โอลิงบวมอะไรอย่างนี้ได้นะครับก็ส่งผลเสียต่อพวกโอลิงอะไรด้วยนะครับ ใช่แล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะพามาดูประมาณนี้นะครับคือการล้างระบบห้องเผาไหม้นี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านนอกนะครับทุกคน ผมจะบอกให้นะครับแดดแรงมาก แรงสุดๆเลยนะครับแดด นี่นะครับผมก็ได้ต่อเข้าไปแล้วเราก็รอจนน้ำยาตัวนี้หยดหมดนะครับหยดหมดเสร็จปุ๊บเราก็ประกอบเข้าคืนแล้วก็ ดับเครื่องก่อนก่อนประกอบแล้วดับเครื่องเสร็จปุ๊บเราก็ติดเครื่องแล้วเราก็จะเบิ้ลออกนะครับเพื่อให้ คราบเขม่าที่ออกมาจากแหวนลูกสูบ และที่จะออกมาเป็นควันก็จะได้เบิ้ลออกไปข้างนอกนะครับ ก็เราก็ต้องรอเวลาหน่อยนะประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับประมาณนี้เราๆนี้คือเราจะเอาเข้าตรงหลังท่อไอดีนะครับหลังลิ้นปีกผีเสื้อเองน้ำยาตัวนี้ ก็เสียงที่ดังตัวนี้ก็เป็นเสียงลูกรอกสายพานนะครับว่าเสียงลูกปืนลูกรอกสายพานเริ่มดังแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าไปด้วยเลยนะครับเป็นเสียงลูกรอกสายพานนะครับก็หรือเรียกกันได้ว่าเสียงลูกปืนลูกรอกสายพานเองนะครับคือว่ามีการใช้งานมาหนักเราก็ ใช้งานมานานเกินอะไรเงี้ยเราก็จะทำการเปลี่ยนเสียงลูกปืนลูกรอกสายพานไปด้วยนะครับเพราะว่าเสียงจะได้เงียบลงแล้วก็เบาลงนะครับแล้วก็จะใช้งานได้นานๆขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องเสร็จปุ๊บ ผมก็จะทำการประกอบนะครับ ตรงไหนที่เราถอดออกมานะครับ เราก็จะใส่เข้าที่เดิมนะครับ ประกอบเสร็จปุ๊บ ผมก็จะ ติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องเสร็จปุ๊บ ผมก็จะ เบิ้ลให้ทุกคนได้ดูนะครับ ว่าคันนี้มีการใช้งานมาเยอะไหม มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าควันออกมาเยอะก็แปลว่าคันนี้มีการใช้งานมาเยอะมากนะครับ ถ้าออกมาไม่ค่อยเยอะก็คือว่า ยังดีนะครับ ถ้าออกมาไม่เยอะก็ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าคันนี้มีการใช้งานมามากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้น้ำยาก็ได้ทำการหมดเลยนะครับ ก็คือว่าทำการเล็กเรียบร้อยนะครับ คือว่าหยดน้ำเกลือนะครับ คือล้างระบบห้องเผาไหม้นี่เองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ คือว่าเดี๋ยวเราประกอบเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ ดับเครื่องแล้วก็จะเบิ้ลควันให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เหลือแค่การติดเครื่องแล้วก็เบิ้ลควันให้ทุกคนได้ดูว่าควันจะออกมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ผมไม่ได้เพื่อนผมไม่ได้มาก็อยู่คนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเบิ้ล ผมจะเบิ้ลเองแล้วก็ผมจะรีบวิ่งไปถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว มารับชมรับฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะทำการเบิ้ลนะครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลเสร็จปุ๊บผมก็จะ วิ่งไปให้คนดูนะครับ ว่าควันออกเยอะขนาดไหนครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะหันกล้องไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเบิ้ลกันนะ นี่ครับควันก็ยังออกมานิดนิดนึงครับ เมื่อกี้ก็ได้เห็นทุกคนได้เห็นเลยควันออกเยอะมาก พอดีผมไม่ได้อยู่ข้างหลังไงถ้าผมผมผมมากับเพื่อนอย่างเงี้ยผมจะให้เพื่อนผมเหยียบคันเร่งให้ได้ แล้วก็ผมก็มาอยู่ข้างหลังก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูได้ครับ แต่ก็เมื่อกี้ผมก็ถ่ายได้อยู่นะ คือว่าถ่ายได้อยู่นะ คือว่าควันออกเยอะมากทุกคน ก็เป็นนั้นว่าประมาณนี้นะครับกับการล้างระบบห้องเผาไหม้หรือว่าแหวนร่องลูกสูบนี่ครับ ก็ ฝากทุกคนติดตามพวกผมด้วยนะครับ นะครับ ก็ใครอยากย้อนเข้าเข้าไปดูคลิปเก่าๆ ก็มีคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับ กับพวก วิวไฟนะครับ หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ อะไรที่ผมเคยทำเกี่ยวกับ ALPHARD อะไรก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ก็ ผมก็ได้ทำไว้บ้างบ้างแล้วนะครับ บางคันไว้บ้างแล้วนะครับมันมีการทำยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ